สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นนะครับผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านี่คือจิตใจแล้วก็บุคลิกลักษณะของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับและก็ไพ่ใบสุดท้ายนี่คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบนะครับเป็นไพ่บทสรุปผมก็ให้ความสำคัญไม่แตกต่างกันเลยนะครับกับไพ่ใบที่หนึ่งนั้นไพ่ใบที่หนึ่งนะครับผมที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นี่คือไพ่ The Strength หรือว่าไพ่ผู้หญิงแกร่งนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนที่แกร่งทั้งร่างกายแล้วก็แกร่งทั้งด้านของจิตใจทั้งหญิงและชายเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าไพ่ใบนี้มาปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นก็หมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของต้นเดือนเมษายนนั้นค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยเอาการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรก็ตามแต่ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาอุปสรรคอยู่พอสมควรอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ควรนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงอยู่แล้วขอให้ตัวท่านนั้นฟันฝ่าต่อไปนะครับผมอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งท้อนะฮะมองไปข้างหน้าอีกไม่ไกลนะครับนั่นก็หมายความว่าเส้นชัยหรือว่าจุดหมายปลายทางนั้นรอท่านอยู่แล้วนะครับผมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเรื่องของการบริหารจัดการการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของต้นเดือนเมษายนค่อนข้างที่จะมีเวลาจำกัดนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าจะมีวันหยุดค่อนข้างเยอะนะฮะในช่วงของเดือนเมษายนเพราะว่าเป็นวันหยุดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรานั่นเองนะครับจะมีเวลาในการทำงานไม่มากเท่าไหร่นั่นเองดังนั้นการบริหารจัดการกับระยะเวลาที่มีเพียงเท่านี้นั้น แน่นอนนะครับจะต้องมีความยุ่งยาก จะต้องใช้ความทุ่มเทพอสมควรนั่นเองนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์จะฟันฝ่าไปจนถึงชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ไพ่ The Strength นี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น แม้ว่าจะเป็นคนที่ดูแล้วแข็งแกร่งนะครับ อดทน จิตใจลึกๆแล้วเป็นคนที่รักสัตว์นั่นเองนะครับ เป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยง และบางท่านนี่นะครับมีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ อาจจะมีคนเอามาให้ หรือว่าไปเห็นแล้วอยากจะได้ก็เลยขอซื้อมา ขอเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ว่านี้อาจจะเป็นแมว อาจจะเป็นสุนัข หรือว่าสัตว์เลี้ยงแปลกๆนะครับก็ได้นะฮะเพราะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นอกจากจะชอบสัตว์เลี้ยงที่ผู้คนทั่วไปเขาเลี้ยงกันแล้ว ยังอาจจะชอบสัตว์เลี้ยงแปลกๆอย่างเช่นพวกงู หรือว่าพวกสัตว์ที่หายากสัตว์แปลกๆอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ส่วนไพ่ใบถัดมานะครับ ผมนี่คือไพ่สิบดาบนั่นเองนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่สิบดาบนี่นะครับผมเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองนะฮะผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับในช่วงของต้นเดือนเมษายนนั้น จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสุขภาพร่างกาย เรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะครับ อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของท่านก็ได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งญาติผู้ใหญ่ของท่านนี่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้ ต้องดูแลสุขภาพของท่านด้วยก็แล้วกันนะครับไพ่ใบนี้นั้นถือว่าเป็นไพ่เคราะห์อย่างที่ผมบอกนะฮะในช่วงต้นเดือนเมษายนอยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ มีโอกาสทำบุญบ้างนะครับผมทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสก็ทำบุญตักบาตรบ้างนะครับ ถวายสังฆทาน หรือไม่ก็ไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับ หรือไม่ก็ร่วมทุนนะฮะในการที่จะไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรประมาณนี้ บางท่านนะครับผมอาจจะชอบในการที่จะสะเดาะเคราะห์ด้วยการซื้อโลงศพนะครับ มอบให้กับมูลนิธิต่างๆ ถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ แบบนี้ก็ดีมากๆ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านชอบทางด้านของการสวดมนต์ไหว้พระ การนั่งสมาธิ ซึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญละเอียดนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ หาเวลาตอนเย็นๆก่อนจะเข้านอน หรือว่าจะเป็นตอนเช้าก่อนจะออกจากบ้านนะครับ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิให้จิตสงบนะฮะ อาจจะจับลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที หรือว่ามากกว่านั้นได้ก็ดีมากๆ เสร็จแล้วก็อุทิศบุญกุศลเหล่านี้แหละให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรานะครับ เรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีได้ หรือว่าเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ แล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบนี้นะฮะ ไพ่บทสรุปก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นี้นะครับในช่วงของต้นเดือนเมษายน มีโอกาสที่จะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับ ผมไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรานี่นะครับ หลายๆท่านก็ชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับ คนไทยเราในช่วงนี้แหละนะฮะเมษายนนี่ไปทำบุญแล้วสบายใจนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ The Hierophant นี่นะครับยังหมายความว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์นี่นะครับบางท่านนั้นอาจจะได้ศึกษาต่อนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จะมีการสอบนะครับผมเข้าเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นม หนึ่งนะฮะหรือว่าจะเป็นม สี่หรือว่าจะเอนทรานซ์เข้าสู่มหาวิทยาลัยต่างๆนี่นะครับจะได้ข่าวดีอย่างแน่นอนนะครับจะได้ศึกษาต่อยังสถาบันที่ตัวเองได้วางเป้าหมายเอาไว้อย่างแน่นอนขอให้ตั้งใจเต็มที่ก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับและนอกจากนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ต้องการอยากจะไปศึกษาต่อนะครับหรือว่าต้องการอยากจะยื่นขอทุนนะครับเพื่อไปศึกษาต่อยังต่างประเทศในระดับปริญญาโทปริญญาเอกอะไรประมาณนี้หากว่ามีทุนนะครับขอให้ท่านนั้นยื่นขอเลยมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้รับทุนและมีโอกาสสูงมากที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศนะครับในระดับที่สูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นี้นะฮะอย่างที่ผมบอกว่านอกจากจะเป็นคนที่แกร่งทางด้านของร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วยังเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมเป็นคนที่ชอบค้นคว้าถ้าหากว่าได้สนใจหรือว่าตั้งใจจะศึกษาอะไรแล้วผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นค่อนข้างที่จะทุ่มเทศึกษาแบบลงลึกถึงแก่นเลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ คราวนี้มาคุยกันถึงจิตใจความรู้สึกนึกคิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างนะครับในช่วงของต้นเดือนเมษายนอย่างไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นี่นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สามถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์นะครับท่านจะรู้สึกว่าอารมณ์ของท่านนั้นค่อนข้างที่จะหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะฮะความหมายของไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ The Fool นี่นะครับผมก็หมายถึงว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ทั้งหญิงและชายนั้นจะเป็นคนที่มีไอเดียมีโปรเจกต์เยอะมากอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะครับหลังจากในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วนี่ลองลองหยิบเอาสักโปรเจกต์หนึ่งที่เราคิดขึ้นมาแล้วก็คิดว่ามันเหมาะสมกับในช่วงของสถานการณ์ปัจจุบันลองลงมือทำตั้งใจทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับส่วนไพ่ The Fool นี่นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์หมายความว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์จะได้เดินทางไกลนั่นเองนะครับจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับบางท่านนี่เป็นคนต่างจังหวัดนั่นเองนะครับในช่วงของวันหยุดยาวมีโอกาสเดินทางไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นในปีนี้เรื่องเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ค่อนข้างที่จะคึกคักกว่าเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะฮะก็มีการผ่อนคลายในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโควงโควิดนั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่สิบดาบอยู่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่แหละนะครับผมแม้ว่าในช่วงนี้นะครับรัฐบาลจะมีผ่อนคลายมาตรการต่างๆไปแล้วแต่ว่าตัวเราก็ไม่ควรประมาทการตกนั่นเองนะครับเรื่องของการเว้นระยะห่างเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเรื่องของการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยสบู่ก็ยังมีความสำคัญอยู่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับการงานของท่านที่จะดีมากๆเลยนะฮะในช่วงของต้นเดือนเมษายนถ้าหากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการเสนองานการขายงานอย่างไพ่ใบนี้คือไพ่ Knight of Cups นั่นเองนะครับหมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปพูดคุยเจรจาติดต่องานขายงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่เข้ามานะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นี้นะฮะการที่เราจะออกสู่สังคมนั้นเรื่องของการแต่งตัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรจะต้องเลือกการแต่งตัวให้เหมาะสมกับตัวของท่านเองนะครับเรื่องของน้ำหงน้ำหอมนี่ก็ฉีดบ้างใส่บ้างก็แล้วกันนะครับจะถือว่าเป็นเสน่ห์ดึงดูดอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับอีกหลายๆการงานนะครับที่จะเหมาะสมแล้วก็ดีกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของต้นเดือนเมษายนอย่างไพ่ใบนี้นะครับก็คือไพ่เก้าถ้วยนี่นะฮะถ้าเป็นความหมายของไพ่เก้าถ้วยเกี่ยวกับอาชีพการงานเป็นอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกของกินเช่นพวกร้านอาหารร้านเครื่องดื่มต่างๆนี่นะครับในช่วงเดือนเมษายนนั้นจะมียอดขายดีมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามุมของพวกเครื่องดื่มนะครับพวกกาแฟกาแฟอะไรพวกนี้เพราะว่าคนเดินทางแล้วก็อากาศมันร้อนด้วยนะครับในช่วงของเดือนเมษายนนี่สินค้าจะขายดีมากแล้วก็เรื่องพวกของกินร้านอาหารต่างๆผู้คนก็จะเยอะนะฮะเพราะว่าจะมีคนไปเฉลิมฉลองกันเยอะนั่นเองนะครับผมยอดขายจะดีอย่างแน่นอนนะครับมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่หกไม้เท้านั่นเองถ้าเป็นไพ่ไม้เท้านี่ก็คือสัญลักษณ์เรื่องเกี่ยวกับงานนั่นเองนะครับไพ่หกไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่นะครับหมายความว่าการทำงานใดๆของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับในช่วงของต้นเดือนเมษายนจะต้องละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของต้นเดือนเมษายนงานบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เดินหน้าอย่างรวดเร็วมันจะต้องใช้เวลาใช้ความละเอียดรอบคอบดังนั้นงานมันอาจจะเดินช้าหน่อยนะครับผมช้าแต่ชัวร์นั่นเองนะครับส่วนผู้ที่ทำงานราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างท่านมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงานเป็นอย่างมากเลยนะครับจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการโยกย้ายไปดูแลงานที่มีความสำคัญมีบทบาทนะครับมากขึ้นต่อองค์กรต่อแผนกของท่านอะไรประมาณนี้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่หกไม้เท้านั่นเองนะครับส่วนไพ่สามไม้เท้านี่นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของต้นเดือนเมษายนตัวท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่หรือว่าทำกิจการอะไรใหม่ๆที่เป็นของตัวเองก็ได้บางท่านนี่นะครับผมอาจจะเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะตกงานว่างงานแต่ว่าตัวท่านเองจะได้งานใหม่ในช่วงของต้นเดือนเมษายนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบนี่นะครับเป็นไพ่บทสรุปเสียด้วยนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ตัวท่านเองนะครับผมที่ประกอบธุรกิจหรือว่าการค้าการขายที่เกี่ยวกับการเปิดพวกร้านสังฆภัณฑ์หรือว่าการเปิดแผงพระต่างๆนะครับให้เช่าวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะยอดขายจะดีจะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเอาที่เรื่องไม่ดีก่อนกันแล้วกันนะครับถ้าเป็นเรื่องไม่ดีนั้นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเองผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับอย่างเช่นไพ่ The Fool นี่นะฮะก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวไปเยี่ยมญาติพี่น้องค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาเช่นการขับรถขับราการเดินทางนี่นะครับน้ำมงน้ำมันในช่วงนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าในช่วงของต้นเดือนเมษายนกับเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงดวงไม่ค่อยมีนะฮะผู้ที่เกิดวันจันทร์เงินทองของท่านนั้นจะได้มาจากการทำงานนั่นเองนะครับเรื่องการค้าการขายการงานของท่านนี่แหละจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะครับว่าความรักของท่านในช่วงของต้นเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างบอกก่อนนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ดวงของท่านในช่วงต้นเดือนเมษายนนั้นค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับอย่างไพ่ The Fool อย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์อย่างไพ่ Knight of Cup นี่นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวการพูดการคุยดีคารมดีอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หกเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นมีเสน่ห์มากๆมีโอกาสที่จะคบซ้อนเกิดขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับและไพ่เก้าถ้วยนี้นะครับยังรวมไปถึงความรักของผู้ที่เป็นเพศที่สามด้วยก็คือหญิงรักหญิงชายรักชายอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีปัญหาเกิดความรักซ้อนขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ The Strength นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งถ้าแปลความหมายเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าดวงของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์นะครับในช่วงของเดือนเมษายนนั้นบางท่านที่เป็นโสดนี่นะครับอาจจะต้องเป็นโสดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดวงของผู้ชายนั่นเองมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับผมอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จคบกันไปก็อาจจะไปไม่รอดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับความหมายของไพ่ใบนี้ส่วนความหมายของไพ่ The High Priestess นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่สามเนี่ยหมายความว่าดวงของผู้ชายผู้ที่เกิดวันจันทร์นี่นะครับผมดวงของท่านอย่างที่ผมบอกว่ามีเสน่ห์และมีโอกาสนะครับตัวของท่านนั้นจะมีการคบซ้อนอาจจะมีผู้หญิงหน้าตาดีนะครับผมเข้ามาชอบท่านเข้ามาสนใจในตัวท่านอะไรประมาณนี้แต่ว่าผู้หญิงคนนี้นี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่ามีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงมากนะครับและท่านนั้นจะไปควบคุมบังคับอะไรเธอไม่ได้เธออยากจะไปก็ไปเธออยากจะมาก็มาอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆก็คือว่าไพ่ใบนี้ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์นั้นมีโอกาสที่จะพบกิ๊กมีโอกาสที่จะมีเมียน้อยนั่นเองนะครับผมความหมายของไพ่ใบนี้ส่วนคุณผู้หญิงก็ให้ระมัดระวังนะครับว่า ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงของต้นเดือนเมษายนเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับเขาอาจจะมาดูท่าทางแล้วชอบเราจีบเราอะไรประมาณนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าให้ดูกันไปสักระยะหนึ่งศึกษากันไปสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็คืออาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วตัวท่านเองอาจจะพลั้งพลาดนะครับตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยตกเป็นโลกใบที่สองที่สามของเขาได้นะครับความหมายของไพ่ The High Priestess ฉะนั้นคุณผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ว่าดวงความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์อาจจะไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะครับยังมีไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนี่คือไพ่สองถ้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่เป็นไพ่ความรักที่ดีจริงๆแล้วไพ่ถ้วยนั้นหมายถึงเรื่องของความรักแต่ว่าไพ่ถ้วยมีอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ใบแต่ว่ามีเพียงสามใบเท่านั้นที่เป็นเรื่องของความรักที่ดีอย่างเช่นไพ่สองถ้วยนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้แล้วก็มีไพ่สามถ้วยไพ่สิบถ้วยอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับบางท่านนี่นะฮะอาจจะได้เจอคู่คู่ของท่านที่จะเข้ามานะครับอาจจะเป็นคู่คิดอาจจะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะครับผมอาจจะยังไม่ถึงลักษณะที่ว่าจะเป็นแฟนอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรื่องของอนาคตนั้นต้องว่ากันอีกทีหนึ่งจะตัดสินใจว่าจะเป็นแฟนกันไหมจะได้แต่งงานกันไหมในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะเร็วเกินไปถ้าหากว่าจะบอกอย่างนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคู่ที่ดีอาจจะเจอเพื่อนที่ดีนะครับผมที่จะเข้ามาในชีวิตอาจจะช่วยเหลือกันในเรื่องราวของการทำงานพูดคุยกันถูกคออะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ